เบาะอุ้มเด็ก Alpremio ค่ะ เป็นเบาะอุ้มเด็กพรีเมียมนะคะ ที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ เพื่อให้คุณแม่มือใหม่นะคะ สามารถอุ้มกล่อมลูก ป้อนนมลูก แล้วก็เข้าเต้าได้อย่างสะดวกค่ะ ตัวนี้มีข้อดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอุ้มน้องนานๆ จะช่วยลดการปวดข้อมือไหล่แล้วก็หลังค่ะ เพราะตัวเบาะนะคะจะประคองน้องได้อย่างปลอดภัยค่ะ น้องจะนั่งอยู่ในท่าที่ถูกหลักสรีรศาสตร์นะคะ เพราะว่าจะรองรับกระดูกสันหลังของทารก แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นหลุมบริเวณศีรษะเพื่อป้องกันไม่ให้น้องศีรษะแบนด้วยค่ะ การนอนบนเบาะนะคะ ศีรษะของน้องจะสูงกว่าเท้า ทำมุม สี่สิบห้า องศา เป็นท่าให้นมที่ถูกต้องนะคะ ทำให้น้ำนมเนี่ยไหลลงกระเพาะน้องได้อย่างดี เพื่อป้องกันอาการโคลิก แล้วก็ลดอาการแหวะนมด้วยค่ะ ตัว Alpremio นะคะจะขนาดเท่ากันทั้งหมดทุกรุ่นนะคะ มีน้ำหนักเบาเพียง สองร้อยสิบ กรัมนะคะ เทียบเท่าได้กับไข่ไก่เพียง สาม ฟองเท่านั้นค่ะ เนื้อผ้าของ Alpremio นะคะ มี สอง แบบให้เลือกค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นเนื้อผ้า Air Mesh Organic ค่ะ ซึ่งเหมาะกับน้องที่ไม่ได้เลี้ยงในห้องแอร์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นตะข่าย Air Mesh แบบนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นที่ช่วยระบายอากาศ สาม ทิศทางค่ะ ก็จะเหมาะกับบ้านที่อากาศร้อนนะคะ ส่วนน้องที่อยู่ในห้องแอร์สลับกับพัดลมนะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่นผ้าฝ้ายออร์แกนิกนะคะ แบบนี้ จะนุ่มนอนสบายนะคะ ทั้งหมดจะมี สอง รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นพรีเมียมนะคะ เป็น สอง ชิ้นนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น Premium Plus ซึ่งสังเกตง่ายๆก็คือจะเป็นผ้าสีน้ำตาลเข้มนะคะ ซึ่งเป็นผ้าออร์แกนิกสีน้ำตาลที่ผ่านกระบวนการทอยากกว่านะคะ แล้วก็หายากกว่าเลยทำให้ราคาสูงกว่านิดหน่อยค่ะ